โอ้ย
Yeah.
แม่ไม่ได้ถ่าย
Huh? Didn't start.
เมื่อกี้ รีวิวไปไม่ได้ถ่ายค่ะ ดูมีรอยกัด งั้นเรามารีวิวกันใหม่ นี่นะคะ ดูนี่ไส้มันคือทำง่ายมากเลย
แม่ หนูเห็นอันนี้ไม่มี
เหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลูกสาวเตือน อีแม่ก็พูดไป ไม่ได้ดูจ้ะอัดไม่อัด ลูกสาว สังเกตเห็นได้ว่า มันไม่มี
แม่แม่แม่
นะ เวลาเตือน
แม่แม่
ก็เลยถามแม่ แม่ แม่อัดหรือยัง แม่กดสตาร์ทหรือยัง อีแม่ก็ดู <laughs> ไม่ได้ดู นี่แหละ อีแม่ก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อสรุปมีลูกเตือนนะคะ เค๊กเราทำกันเมื่อวาน จากการที่ได้ลองซื้อเค้กแบบ ที่เขาทำสำเร็จไว้แล้วอะค่ะ มันจะมีสองชั้นเนาะ แล้วก็เอามาทำพวกครีมพวกอะไรเอง สรุปว่ามันโอเคค่ะ โอเคมากเลย ครีมอะเราทำแบบอารมณ์ชีสเค้กอะครีมชีสเค้กอะคืออร่อย อุ้ยพ่อแม่ลืมไปว่า I made tiramisu also. กินข้าวแล้วมากินหวานนะคะ จากการที่ลองซื้อทั้งสามที่แล้วนะคะ ที่บิม A101 อายุบิสแล้วก็ที่เมโทร เมโทรอ่ะไม่อร่อยที่สุดเลย เป็นแบบแข็งๆ แห้งๆ แต่ว่าที่อายุบิสอ่ะ A101 อ่ะ A101 อ่ะ เนี่ยคือได้นุ่ม แล้วก็ ครีมตัวครีมของเราทำเป็นอารมณ์ครีมชีสค่ะ